สวัสดีค่ะทุกคน ญาติที่อยู่บ้านตาด จังหวัดอุดรธานีเรานะคะ ดูสิเนี่ยเขาปลูกข่าเขาเอามาให้ แต่เราก็ให้ค่าน้ำมันรถเข้าไปนะคะ เอาข่ามาให้เยอะเลย ข่าเยอะ ทีนี้ทำไมเขาถึงทำยาวๆมาอย่างเงี้ย เที่ยวก่อนเขาจะลอกออกแล้วก็ ให้เหลือแต่อันอ่อนๆนะคะ เที่ยวก่อนเขาลอกข่ามาให้ <laughs> มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ แต่ต้องลอกเปลือกตัวนี้ออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย เที่ยวนี้เขาไม่ได้ลอกให้นะคะ แล้วก็เนี่ยมีหน่อไม้ด้วย เนี่ย หน่อไม้นะคะ หน่อไม้เนี่ยค่ะ เป็นแบบเนี้ย ต้มมาแล้วเรียบร้อย ต้มเรียบร้อย พร้อมที่จะแกงหรือรับประทานกับส้มตำหรือว่าแกงก็ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้ของในสวนที่เขาปลูกเป็นเกษตรกรนะคะ อันนี้คือถั่วนะคะ ถั่วเอามาตำก็ได้ผัดก็ได้นะคะ ผัดก็ได้ตำก็ได้ สดๆเลยนะคะเนี่ย ลูกก็สดเลยค่ะ พอดีกินเลยนะคะ เป็นของจากสวนเป็นเกษตรกรนะคะ เขามาถึงอุดรเลยนะห่างก็10 กว่ากิโลนะคะ เกือบ20 กิโลค่ะ แล้วก็ชาวบ้านเราก็ห่อข้าวต้มอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยข้าวต้มเขาเรียกว่าข้าวต้ม ข้าวต้มมัดที่ต้มใส่หม้อแล้วก็เขาเรียกว่าต้มใส่หม้อน้ำอะนะคะ ไม่ใช่นึ่งนะนะคะ ไส้กล้วย เนี่ยเขาเอามาให้นะคะเขาทำเกษตรกรนะคะ แป๊บค่ะ แล้วเราก็ เดี๋ยวเราก็จะปอกเปลือกออกเนี่ย อันนี้ต้มข่าอ่อนก็ได้นะ ต้มใส่ไก่ ใส่กะทิหรือใส่นมสดก็ได้ แล้วแต่ใครชอบนะคะ ดีมากเลย <coughs> โทษที หน่อไม้แบบนี้ในตลาดไม่ค่อยมี นะคะ ไม่ค่อยมีในตลาด หาซื้อแล้วก็แพงด้วยค่ะ ให้เขาก็มาให้ด้วย นะคะ ให้เพื่อนๆดูเกษตรกรก็ ปลูกแล้วก็ได้เงิน ขาย นำมาใช้ ในครอบครัวนะคะ ปลูกแล้วก็นำไปขายตลาดนะคะ <coughs> โทษทีเรามีญาติเราก็ได้กินสดๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ปอกเปลือกออก นะคะ โอเค เอามาให้เพื่อนๆดูค่ะเผื่อเพื่อนๆอยากจะปลูก นะคะ อากาศที่เมืองไทยปลูก อะไรก็สวย ผลผลิตดีงาม ก็ใส่ปุ๋ยคอกนิดหนึ่ง ผลผลิตยิ่งจะขึ้นได้สวยงามค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ อันนี้ข้าวต้ม ใส่ถั่วด้วย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ